โอเคเราก็ไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ เป็น เอ็ม อาร์ ที เนาะ ตรงนี้ โอเคเรามาผิดที่ครับอยู่ด้านบนนะครับ เป็น บี ที เอส นะข้างบน อันนี้เป็นอันนี้เป็น เอ็ม อาร์ ที ครับขึ้นไปข้างบนก่อน ครับนานๆเรามาทีนะ มอเกษตรศาสตร์ บางเขนนะครับก็ถามทางเขาหน่อย ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นหมอชิดนะครับ เป็นบันไดเลื่อนนะครับ นี่ก็เป็นอาคารจอดรถนะครับ เราหาซื้อตั๋วก่อนครับ ครับเราก็ได้ตั๋วไปแล้วนะครับ อ้าวรถไฟมาพอดีเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่ชานชาลาจะให้บริการถึงสถานีปลายทางเคหะ Attention please, the train now arriving. สายสีน้ำเงินได้ที่สถานี ระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถขอบคุณค่ะ
ถึงแล้วครับ มอเกษตรศาสตร์นะครับ
Attention, please.
ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในมอเกษตรศาสตร์แล้วนะครับตอนนี้ ครับงานเกษตรแฟร์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ น้องๆมา อ่าเขาเรียกว่าชูแผนที่ให้เราอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่ครับด้านหน้าก็มี สตรอเบอรี่นะครับคนลูกใหญ่ ประมงซีฟู้ดนะครับเกษตรแฟร์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับวันที่ สามสิบ มกราคมถึง เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ น้องๆก็เข้าแถวอะไรก็ไม่ทราบตรงนี้ หรือว่ารอรถ อันนี้เข้าเข้าเข้าแถวรอรถนะครับวินนะครับ มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถตู้นะ <laughs> โอเคเรายังเพิ่งมาครับเรายังไม่ต้องใช้วินทุกคนเราเข้างานก่อน เข้ามาถึงบริเวณงานแล้วนะครับ
เราก็มาเจอโซน A นะคะ เดี๋ยว
นี่ครับมาโซน A เลยนะครับเป็นโซนโซนของกินเนาะ นี่นะครับก็ เป็นทอดมันกุ้งนะ โอเค
สี่ชิ้นห้าสิบบาท
นี่นะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยครับของกินนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ แลเลนะครับแลเล
อ้าวเราหันมาเจอขนมปังเวอร์
ขนมปังเวอร์แม่แอนครับ
กินจังเลยอ่ะคนต่อแถวเต็มเลยน่าจะอร่อย
สูตรต้นตำรับนะครับ
จากจีน
จากจีนเลยทุกคนอันนี้คืออะไรเจียเจี้ยโมจิครีมชีส
โมจิครีมชีสที่ที่เจียเจี้ยไง
อ๋อมาจากจีนเลยทุกคน อ่ากำลังเข้าคิวนะครับตอนนี้ก็ อ่าก็เป็นที่สนใจมาก
ต้องลองไหมลองเนาะ
อ่ะลองสิ
ลองลองต้องลอง
ไซส์
ร้อยสิบเก้าบาท
อ่าเดี๋ยวเราต้องอ่าสแกนก่อนแล้วรอนะทุกคน <laughs> เราจะมายืนอยู่เฉยๆจะไม่ได้นะ
สแกน
<laughs> ใช่
ค่ะกระดาษปากกาเขียน
เราจะมายืนอยู่เฉยๆเราจะไม่ได้รับประทานนะทุกคน
ไซส์ S ครีมชีสอะไรดีคะ
ไซส์ S อ่าแนะนำเลยจ้า
ถ้าแนะนำแนะนำเป็นเซตขายดี
จ้า
เอาแบบนู้นเลยเนาะโอเค
จ้า เท่าไหร่อะจ๊ะ
เป็นครีมออริผลไม้สตรอเบอรี่แครกเกอร์
จ้า
เก้าเก้าค่ะเงินสดหรือสแกนคะ
หนึ่งสามหนึ่งครับ รอคิวครับ ครับเรายังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะครับยังแค่โซนแรกโซน A นะเราก็มารอนะครับ เจ้าดังเยาวราชนะครับ เจียเจี๊ยะนะครับโมจิครีมชีสเนาะ ทางร้านเขาบอกว่าชีสแน่นๆเลยครับทุกคน โอเคนะครับก็จะมีหลายรสนะครับหลายรสมากเลยมีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ นะครับทุกคน เคยรับประทานยังครับเนี่ย
ยังไม่เคยค่ะเนี่ยครั้งแรกต้องลองต้องลอง
<laughs> ต้องลองใช่ไหม
หน้าตาแบบ
เราเราเรารับหน้าอะไรอ่ะ
น่าจะเซ็ตขายดีนี่แหละครีมชีส original
เหรอโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะทุกคน จะอ่าสมคำล่ำลือไหม
นี่ดูตู้สะกอนดูดูดู
ใช่อันนี้ก็เป็นไอศครีมลักษณะ
น่ากินมาก
ต้นตำรับทุกคนต้นตำรับ
จุกๆไปเลย ไส้แน่นๆ
คนเราเจอคิงออคโตพุสนะครับ เป็นราชาปลาหมึกนะโอ้โหดู
มีไซส์
โอ้โหหนวดเขานะครับ
ไซส์ M ร้อย
สวยๆเลย <laughs> เป็นไงโอเคไหม ไซส์ L สองร้อย เธอเอาเท่าไหร่เอาไซส์อะไรดี เอาลูกชิ้นเท่ากันนะหกสิบบาท <laughs> ซื้อน้ำดีกว่าทุกคนหิวน้ำละ แก้ว แก้วยี่สิบเนาะ มีอะไรมั่งฮะ
อันนี้ลิ้นจี่ค่ะ อันนี้โกโก้บลูฮาวายสตรอเบอรี่องุ่นแล้วก็น้ำส้ม
ให้แม่ค้าเรียกเลือกให้ผมว่าผมจะกินอะไร <laughs> เอาไม่เอาผมจะเอาสีนี้ <laughs> เราจะดูนะว่าแม่ค้ารู้ใจเราไหม <laughs> แต่เราเห็นหน้าตาแบบนี้เราอยากจะกินอะไรที่สดชื่นนะครับทุกคน <laughs> เพราะว่ากระหายมันหิวครับหิวอ่าหิวน้ำหวานโอเคขอบคุณครับ นี่นะครับขนมสาลี่
อืม
มีหน้าอะไรบ้างอ่ะ ชิ้นละสามสิบบาททุกคน อ่า
นี่ทองหยิบไงหน้าทองหยิบ
สาลี่แม่จำรูนนะครับแม่แม่จรูน
แม่จรูนแม่จรูน
เจ้าเก่าตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
มีไส้เผือกด้วยไส้มะพร้าวไส้มะพร้าว อันนั้นนั้น basic basic สีเขียว ใบเตยใบเตย
โอ้ดูเขาฟูมากเลยนะ
อืม อันนั้น original
อ่ะเธอเอาหน้าอะไรอ่ะ
เอา original หรือเอาแบบไหนดีเดี๋ยวเราเลือกก่อนเลือกก่อน
อ่ะเลือกได้เลย น่าจะอร่อยทุกหน้านะแล้วแต่ชอบทุกคน อ่ะวันนี้นะครับก็มีโอกาสมาที่ งานเกษตรแฟร์นะครับที่ เกษตรบางเขนนะครับทุกคน อ๋อเก็บได้เป็นอาทิตย์เลยเหรอ
แต่แต่เราชอบหน้ามะพร้าวอ่ะ
แต่เราไม่เก็บเนาะเพราะเราซื้อไปกินเลย <laughs> เพราะว่าเก็บไว้ทุกทีเต็มตู้ไปหมดแล้วของอ่ะ เราก็ ไม่ได้กินของใหม่เลยเอาไปเก็บ
หน้าลูกเกด
<laughs> กลายเป็นของที่ว่าเก่าแล้วเอามากินเนาะทุกคน ก็ไม่รู้นะทุกคน อ่ายังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะครับก็
ยังไม่ไปถึงไหนเลยจ้ะเอาเอา
เราก็จะมาได้ ช่วย
หน้าก็เอานี่แหละ
ช่วยสนับสนุนนะทำร้านค้านะช่วงนี้ ตลอดเลยนะครับ
ปะ อ๋อจ้ะจ้ะ
นี่นะครับทุกคนนะครับก็ชอบ หน้าอะไรก็เลือกได้เลยนะครับ นะหน้าถาดใหญ่เขานะครับเต็มๆนะ ก็จะมีหน้าไว้ให้เราเยอะเลยทุกคน โอเคได้แล้วครับสองหน้ามีหน้าอะไรบ้างอ่ะ
อ่าใบเตยค่ะ แล้วก็หน้าไส้มะพร้าวหน้ามะพร้าวจ้า
โอเคครับ อร่อยอร่อยนะครับ ครับข้าวห่อสาหร่ายเกาหลีครับ มากันแบบชิ้นแบบนี้เลยนะทุกคน ใหญ่ๆเลยนะครับ
ใหญ่ๆยาวๆอิ่มเลย
เจ็ดสิบบาทนะครับโอ้โหดูนะครับทุกคน มีมีหน้า ไก่ทอดชีส original ไส้รวมนะครับแล้วก็หมูกิมจิแล้วก็แซลมอนนะครับทุกคน ก็มาได้เลยนะครับที่งานเกษตรนะครับที่บางเขนนะดูดู <laughs> ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม นี่ครับสายสุขภาพนะ อ่าเป็นสปาเกตตี้ไว้ อ่า ซออ่าซอสแฮมนะทุกคนจะเป็นคล้ายๆอ่าเขาเรียกว่าเป็นผักขมเนาะ
โอ้ชีส
ใช่ใช่ใช่เป็นชีสด้วย นี่ครับซูชิครับซูชิ โอ้ยละลานตาครับทุกคนสิบแถมหนึ่งครับ
หน้าตา
ดีนะตอนนี้เรามาช่วงคนยังไม่เยอะ ก็จะได้นำคนอื่นไปก่อนนะ เอาหน้าอะไรบ้างครับ สิบแถมหนึ่ง ชิ้นละเท่าไหร่ครับ
ชิ้นละก็ชิ้นละสิบบาทจ้า
อ่าชิ้นละสิบบาท
ถ้าห้าสิบก็ไม่แถม
ไม่ใช่เขาสิบแถมหนึ่ง
ซื้อแค่ห้าสิบก็ได้
ใช่ห้าสิบแถมครึ่งหนึ่ง <laughs> อ่ะแล้วแต่ใช่ไหม <laughs> ทุกคนครับโดนโดนไม่ไหวแล้วโดนตกไม่ไหวแล้วทุกคน ทุกร้านเลยครับ ของน่ารับประทานมากนะ
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ ไม่รู้จะหยิบอะไรก่อน อ๋อไม่ยอมมา
นี่นะครับห้าชิ้นพอไม่เอาสิบชิ้นเหรอ
ห้าชิ้น เอาห้าชิ้นพอจ้า
โอ้โหชิ้นใหญ่ๆครับทุกคนนู่นไปทางนู้นครับ ก็มีหลายไส้นะที่เรายัง เขาเรียกว่า เลือกไม่ครบเลยนะครับหลากหลายเลยนะครับหลายไส้มาก เดี๋ยวเดี๋ยวถามที่อ่าพนักงานดีกว่าเขามีทั้งหมดกี่ไส้ครับเนี่ย
ประมาณเจ็ดสิบ
กี่หน้าเจ็ดสิบหน้าเห็นไหม มีมีหน้าเยอะกว่าผมอีกนะทุกคน อ่าบอกว่าเขามีเจ็ดสิบหน้าแต่ว่าผมไม่มีหน้าเดียว <laughs> โอเคนะที่ อ่าก็เรียกว่า ซูชินะครับก็มีด้วยกันเจ็ดสิบกว่าหน้านะทุกคน ครับเดี๋ยวเราพาทุกคนดูไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ ยำเขย่ากระทะดองเอ้ยไม่ใช่กระทะทะเลดอง <laughs> นี่นะครับ <laughs> ผมก็มาปล่อยมุกตรงนี้นะ <laughs> ไม่ใช่กระทะครับทะเลครับทุกคนอันนี้นะเห็นไหมสดๆเลยปูม้าดองซีอิ๊ว อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้แมงกะพรุน หัวกระสวยด้วย <laughs> หัวกระสุนโอเคผมไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวแวะมาอีกทีผมอาจจะ เอาตอนนี้เบลอร์ไปหมดแล้วเพราะว่าละลานตาครับทุกคน
ถ่ายร้านเลมอนไม่สวยดิ
เลมอนกินดีครับ อ้าวนี่ก็เป็นร้านเลมอนกินดีนะทุกคน ก็จะมีเลมอนน้ำผึ้ง เลมอนดองน้ำผึ้ง อ่าบ๊วยเลมอนดองน้ำผึ้งนะ เขาจะมีสรรพคุณทางยาไหมเนี่ย อันนี้เลมอนดองน้ำผึ้งทุกคนเกล็ดหิมะด้วย เขาทำกันยังไงครับเนี่ยเกล็ดหิมะ อ่าดูนะทุกคนเกล็ดเกล็ดหิมะเขาทำกัน <laughs> อาจจะสงสัยจะต้องใช้เครื่องปั่นเนาะเป็นเกล็ดหิมะ ก็จะได้ทานเย็นๆกันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวจะดูนะเกล็ดหิมะโอ้โหใช่เลยทุกคนนี่คือเกล็ดหิมะนะ โอเคครับ
ไปยืนตรงนู้นเถิบไปเราจะได้เห็นเรา
นี่นะครับ โอ้โหรังผึ้งสดๆเลย
นี่น่ากินนะ ขอบคุณนะคะ ไปยืนตรงนู้น
ก็อ่าเลมอนดองน้ำผึ้งเกล็ดหิมะนะครับ แก้วละแปดสิบเก้าบาท อันนี้ก็ทำกันสดเลยนะทุกคน เกล็ดหิมะเราก็มาได้นะอยู่อยู่ที่มอเกษตร บางเขนเนี่ยก็มีเกล็ดหิมะเหมือนกันนะ <laughs> เย็นด้วยทุกคนเกล็ดหิมะตอนนี้ โรยช้อปปิ้งด้วยนะครับ น้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้งแท้ดูกันยังไงครับ แม่ค้าบอกว่าไม่สน <laughs> กำลังตั้งใจอยู่
กำลังกำลังกำลังตั้งใจ
<laughs> โอเคนะครับทุกคนเนาะอาจากที่นี้ก็ ขอขอรังผึ้งใหญ่ๆด้วยนะครับทุกคน โอเคใหญ่ๆเลยครับโอเค
อ่าโชว์เลยโชว์
น่าทานมากครับอย่าลืมจ่ายสตังค์
อ่าถ่ายก่อน
ขอโทษครับ โอเค นี่นะครับเคี้ยวชีสนะทุกคนสีน่าเคี้ยวมากเลย เป็นบรรยากาศของชีสของแท้นะทุกคน ได้กินปลาหมึกอีกแล้ว วันนี้เราจะรอดแม่ปลาหมึกเนี่ย โหมาเป็นตัวเลย
เอออยากได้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 อันนู้นอ่ะ
นี่ปลาหมึกครับปลาหมึกตัวใหญ่หกสิบบาท
นี่ใหญ่มากอ่ะไม่ได้ใหญ่ธรรมดา
ใช่ไหม เอาสองไม้ร้อย แล้วอันนี้สามไม้อ่ะสามไม้ร้อยเหมือนกันทุกคน ตัวใหญ่นะครับ โอ้โหดูตัวปลาหมึกเยอะแยะเลยทุกคนมาเป็นตัวตัวนะเป็นปลาหมึกไข่ไหม
นี่ ใหญ่มาก
อ่าซื้อสิครับ
สองไม้ร้อย อันนี้สามจะว่าสาม สามไม้ร้อยหรือสองไม้ดี ถ่าย
โอเคครับเราก็เอา นัดหมึกย่างสามไม้หนึ่งร้อยบาทครับทุกคน นี่ครับวิทยานะครับพาเที่ยวนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาพาถ่ายด้วยทุกคนสนใจก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ นี่นะครับ โอ้ยทุกคน
เทล่า
นี่เรามาเจอรองเท้า รองเท้าทานได้ครับ
กินได้กินได้
อ่าขนมปังครับขนมปัง อ่ามีมีรองเท้ามี มีมีมียี่ห้ออะไรบ้าง
ไส้ชีส ยี่ห้อนูเทลล่า
นูเทลล่ามีชีสนะครับมีข้าวโพดมีช็อกโกแลต นี่ครับมีไซส์ด้วยทุกคน อ่ามีไซส์อันนี้ไซส์อะไรอ่ะ ไซส์ห้าเบอร์สามแปด ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้โหทุกคน เดี๋ยวเราถามนะครับว่าอ่ามีราคาเท่าไหร่
คู่ละเก้าเก้าคู่ละเก้า
อ้าวคู่ละเก้าเก้าครับรองเท้า จะมีรองเท้าไซส์ของรองเท้าเด็กทั้งนั้นนะทุกคนรองเท้าผู้ใหญ่ยังไม่ไหมยังไม่ยังไม่ได้ทำนะ ใช่ไหม รองเท้าผู้ใหญ่ยังไม่ทำครับทำรองเท้าอ่าเด็กก่อนนะครับ หนึ่งคู่เก้าสิบเก้าบาท
อุ้ยเรามาดูพิมพ์รองเท้ากัน
ใช่
พิมพ์พิมพ์รองเท้าเด็ก
ครับทุกคนนี่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่รองเท้านะทุกคนเป็นรองเท้าที่ว่าเราสามารถกินได้ อ่ามี รสเนทูล่ามีชีสด้วยแล้วก็มีข้าวโพดช็อกโกแลตครับทุกคน อ่าหนึ่งคู่ครับ ราคาเท่าไหร่ทุกคนอยากทราบไหม โอเคนะครับมีในกล่องแพ็กเกจสีเขียวนะ หนึ่งคู่นะครับเก้าสิบเก้าบาท ไซส์ผู้ใหญ่รอก่อนนะตอนนี้ไซส์เด็กมีครับ ครับใครจะมาก็รีบมาเลยนะครับที่งานเกษตรนะครับบางเขนนะ ครับรับรองนะครับอาจารย์จะมีของกินแบบตั้งแต่ ต้นตลาดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของกินของอะไรต่างๆนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินนะครับแต่ไม่รู้จะเดินทั่วไหมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับที่ว่า หาชอบนะครับในการที่ว่าหาของกินนะครับที่ว่า อร่อยอร่อยนะครับก็มาได้เลย โอเคนะครับร้อนๆก็มาได้นะครับสเลอร์ปี้แตงโมนะครับสีแดงอย่างนี้เลยทุกคน กินแล้วชื่นใจนะครับ แก้วละห้าสิบบาท โอเคนะครับทุกคน อ่ะชิมได้ครับชิมได้ อ่ะใครใครจะชิมครับ ขนมอ่าหมูกรอบชิมฟรี สองร้อยห้าสิบนะครับอันหนึ่ง นี่นะครับอ่ามาได้เลยนะครับทุกคน ไซส์ S ก็หนึ่งร้อยไซส์ M สองร้อยไซส์ L สามร้อยอ่าถ้า เอ็กซ์ แอล ไปเลยครับสี่ร้อย เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ยังไม่ได้สับครับทุกคนน่าจะเป็นนู่นเลยเนาะ เอ็กซ์ แอล อ่าระวังนะครับระวังนะ <laughs> อ่าเสียงมอเตอร์ไซค์ครับบีบแตรนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองชิมหมูกรอบก่อนนะครับทุกคน
อ่าจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
จะมีซีฟู้ดและอันนี้น้ำจิ้ม
เป็นซีอิ๊วดำแบบปรุงรสสูตรทางร้านเลย
ซีอิ๊วดำ แบบปรุงรสของทางร้านเนาะเป็นสูตรพิเศษ
สูตรลับสูตรลับ
สูตรลับครับเฉพาะว่าอ่ารสชาติอร่อยมากนะครับ
อ่าลองชิมแล้วจะได้
อ่าเดี๋ยว วิทยานะครับพาเที่ยวเนาะวันนี้ไม่พาเที่ยวแล้วทุกคน
เชิญชวนให้มาซื้อกันเยอะ
อ่าพาชิมหมูกรอบนะครับเห็นแม่แม่ค้าใจดีให้เราได้ชิมด้วยทุกคน อืม โอเคครับโอเคครับอร่อยมากเลย
ๆถ้า
กรอบครับกรอบได้ได้ยินเสียงนะกรอบ แล้วก็เนื้อเขานุ่มนะ แต่ว่าหนังเขากรอบเลยครับทุกคน โอเคอ่าแบบนี้ หนึ่งร้อย
อ๋อหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยครับ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นไซส์ S ค่ะ ถ้าไซส์ M ไซส์ L ก็จะสับให้ใหม่
โอเคอันนี้ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบจะเป็นขาหมูค่ะ
โอเค อ่ะเธอชอบแบบไหน อันนี้ก็ชอบ
หนึ่งร้อยบาท
ไขมันสูง ความดันก็มี
ทานแต่น้อยพอ
ใช่
ทานน้อย
ก็ไม่รู้ว่าจะชิมแต่ว่าบอกว่าอร่อยครับทุกคน <laughs> แต่ว่า เอาไหม อร่อยนะอ่ะอ่ะเธอชิมเธอชิมอ่ะ
เอาเอาร้อยหนึ่งเอาร้อยหนึ่ง
เอาเดี๋ยวเราเราให้เธอชิมแล้วกัน
เอา เอาเธอชิมเลยเธอชิมเลยเพราะว่าเพราะว่าเรากินเยอะไม่ได้
เออไม่เป็นไรนิดเดียว
นิดนึง
จะได้รู้ว่าอร่อยอย่างที่อ่าผมพูดไหม
กรอบกรอบนอกนุ่มในอร่อยอร่อยเฟิร์มเนาะ
ใช่เห็นไหม อ่าบางคนไม่ค่อยเชื่อผมหรอกนะเขาจะเชื่อ เขาเชื่ออ่า คนที่มาด้วยมากกว่า
ได้นะคะ มันจะมีแบบนี้จะมันเยอะหน่อยแล้วก็แบบมันน้อย หนูกล่องนี้ให้นะ
เห็นไหมเขาบอกว่าถ้าถ้าชิมแล้วนะทุกคน นี่คือเขาเรียกว่าเคล็ดลับนะทำไม ทางร้านเขาถึงบอกว่าต้องชิมให้ชิมฟรีเพราะว่าถ้าชิมฟรีแล้วเราก็ต้องสนับสนุนนะเพราะว่าของเขาก็รสชาติอย่างที่ว่าอร่อยครับกรอบหนังกรอบ แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดครับซีฟู้ด แล้วก็สูตรอ่ะซีอิ๊วทางร้านของเขานะ <laughs> เรายังไม่ได้ชิมครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะ
ชิมลอง
โอเค จะได้รู้ให้ทุกรสเลย
แค่แบบเป็นซีอิ๊วดำหวานแต่ของเราจะไม่ใช่
โอเคนะครับก็เป็นสูตรเฉพาะทางร้านนะรสของเขาจะ อ่าเขาเรียกว่าเด่นออกมา มากกว่า นะ จะมีรส เค็มแล้วก็หวาน ก็กลมกล่อมครับกลมกล่อมโอเคครับขอบคุณมากครับก็อ่าวิทยาพาเที่ยวโอเคขอบคุณครับถ้ายังไงก็ลองเข้าไปชมได้เพราะว่าเดี๋ยวจะประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะเพิ่งจะได้ออกเพราะว่ามีเวลาถ่ายอย่างเดียว ไม่มีเวลาทำคลิป <laughs> นี่นะครับเราก็ยังติดใจนะครับ ปลาหมึก เอาตัวละยี่สิบเลย โอเคครับสนับสนุนนะให้กินปลาหมึกกันนะครับจะได้ เขาเรียกว่าได้รสชาติของทะเลหน่อย <laughs> เราก็อันนี้ไปแล้วนะครับสามไม้ร้อย ก็เจอนะครับอ่าเพื่อนของ ลูกสาวก็ บอกว่าให้อ่าซื้อให้ไปอีกหนึ่งสองไม้ทุกคน นู่นครับขนมปังแลบลิ้น ข้าวหลามให้ แปดสิบปีครับทุกคน
กินไม่ได้โว้ย
เป็นข้าวหลามช็อตนะครับ สองไม้ร้อย
สองไม้ร้อย
สองไม้ร้อยสี่ สามไม้ร้อยอ่ามีหลายไซส์ทุกคน จะจะเอาไหม
หนองมนหนองมนหนองมนบ้านเรา
มาจากหนองมนเหรอ
หนองมนชลบุรี เราคนชลบุรี
ข้าวหลามข้าวหลามช็อตใส่ไส้ล้นทุกคนข้าวหลามสูตรยายไฮนะครับแปดสิบปี อยู่ที่หนองมนนะ อ่าไม่รู้ว่าผมเคยเจอไหมน่าจะเคยเจอนะผมแต่ว่า อ่าอยู่ด้านหลังของบางแสนนะเขาก็จะเป็นเป็นเพิง อ่าเล่าประวัติเนาะ <laughs> ก็จะอยู่หลังบางแสนก็ก็จะมี
เดียวพอแม่
บ้านที่ว่าเขาสุม ไฟนะครับก็จะมีหลังคาทุกคนเขาก็จะเผาข้าวหลามกัน อ่ากับทุกบ้านเลย อ่าใกล้ๆอ่าวัดแสนสุขใช่ไหม ใกล้ๆวัดแสนแสนสุขนะทุกคนอ่าแต่ก่อนผมก็วิ่งเล่นอยู่แถวนั้นนะทุกคน <laughs> ก็จะไปรู้เขาเรียกว่าอ่าได้ได้เข้าไปวัดก็จะมี อ่าเขาเรียกว่ารูปปั้นที่ว่า อ่าสวยๆให้ทุกคนเข้าไปดูนะแนะนำให้ทุกคนไปวัดแสนสุขก็แล้วกันเอาไปชมทะเลบางแสนอันนี้อันนี้เราอยู่ที่มบางเขนนะทุกคนเกษตรแต่ว่าเราพูดถึงบางแสนนะ โอเคเพราะว่าอันนี้ข้าวหลามหนองมนนะครับต้นตำรับเขาก็อยู่แถวนั้นเขาจะเผากันอยู่แถวนั้นนะเผาข้าวหลามกันอยู่อ่าหลังทะเลบางแสน ก็อยู่ใกล้กับวัดแสงแสนสุขเนาะอ่าอ่าผมก็เล่าเท้าฟาร์มให้ฟัง
ไม่เป็นไร
นี่นะครับแม่ค้าบอกว่าเจอคนบ้านเดียวกันเอาเอาอันนี้ไปเลยหนึ่งมัดนะครับ ขนม
ไปจากค่ะ
ขนมจากแต่ว่าเราไม่จากทุกคนเดี๋ยวเราต้องมาเจอกันอีก อ่าโอเคครับขอบคุณมากเลย
เอาไปแล้วพ่อแม่บอกจะยืนหน่อย
ครับ วันนี้ก็คงพอสมควรนะครับไหนๆก็เราก็มาอยู่ในเรื่องของปลาหมึกแล้วยังมีปลาหมึกอ่า ชุบแป้งทอดด้วย ทุกคน นี่นะครับแม่ค้าพร้อมมากเลย โอเคครับแถมปูชุบแป้งทอดด้วยทุกคน มาได้ครับเชิญมาเลยครับ
บ้าบินบ้าบินหอมหอมมากถ่ายถ่ายถ่ายหอม
ครับได้กลิ่นหอมนะครับบ้าบิ่นมะพร้าวสดนะ โอเคครับ
ใหญ่เอาอะไรดีอะระหว่างมะพร้าวข้าวโพด
เอามะพร้าวอย่างเดียวพอแล้ว
แต่ว่ามันน่ากินนะ
ดูดูไส้เขาทุกคนดูไส้เขา
โอ้
มะพร้าวมันม่วง
มะพร้าวแบบว่าจุกๆอ่ะ
นี่
เยอะมาก
ไส้น่ากินมากเลย
มะพร้าวลูกตาล
แล้วก็บ้าบิ่นมะพร้าวฟักทอง อันนี้
มะพร้าวอ่อน
อ่า บ้าบิ่นมะพร้าวข้าวโพดทุกคน
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนเราไปแล้วเนาะแล้วก็บ้าบิ่นมะพร้าว
อันนู้น บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน
ลูกตาล
โอเคครับ รับมะพร้าวอะไรดี
ลูกตาลไหมมองมองก่อนมองไม่เห็นป้าย แล้วเอาเอามะพร้าวอ่อนดีกว่าอย่างเดียว
โอเคนะครับก็ตกลงเนาะเราก็ชอบกินมะพร้าวทุกคนเราก็เอาอ่าบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนแล้วกัน